เฮ้ยบิ๊ก ไปหากับแกล้มอย่างอื่นมาดีกว่า
ครับพี่
พี่
มันติดอยู่หน้าบ้าน
เฮ้ย มาได้ไงวะ มันว่า มันต้องอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวพวกแก ลองหาดู มันไม่ไปไหนไกลหรอก ไป เป็นไปได้ยังไงวะ ไอ้ไก่อ่อน กูรู้นะเว้ยว่ามึงอยู่แถวนี้ มึงไม่อยากรู้เหรอ ว่าตอนที่เมียมึงตายเนี่ยมันทรมานขนาดไหน เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังเอามา ฮะ ไอ้ไก่อ่อน ตอนที่เมียมึงกำลังหมดลมหายใจ สภาพมันโคตรน่าสมเพชเลยว่ะ มึงไม่อยากรู้เหรอวะ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ถ้ารู้แบบนี้มึงจะกล้ามาอีกเหรอวะ เอ้ย เก่งนักใช่ไหม เก่งนักเหรอ ฮะ มานี่เลย ไก่อ่อน มึงนึกว่ามึงแน่วะฮะ ไอ้แก มึงกำลังจะขาดใจเหมือนเมียมึงแล้วเนี่ยฮะ มึงพอจินตนาการออกไหมตอนนั้นเมียมึงตายยังไงฮะ
ปล่อยกู มึง
มึงไม่สงสัยเหรอ มึงอยากรู้ไหมว่าทำไมกูถึงฆ่าเมียมึงฮะ มึงคงคิดว่าเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องผลประโยชน์ แต่จริงๆไม่ใช่เลย ที่กูฆ่าเมียมึง เพราะว่ากูชอบเห็นเวลาคนกำลังจะขาดใจตาย มันฟินกูดี เดี๋ยวกูจะช่วยสงเคราะห์มึงให้ อีกไม่นาน มึงก็ได้ไปอยู่กับเมียมึงแล้ว
กูไม่กลัวมึงหรอก
มันไม่สำคัญเลยว่ามึงจะกลัวกูหรือเปล่า
เอาไงต่อพี่
เอาไปทิ้งดิวะ
BugABOOINTER